1 2 3 3พอไหมเนาะ ถ้า4มองว่าจะเหลือ3ไว้ก่อน นี่ใช้เป็นเอเวอร์โค้ดนะสูตร41 3ก็กลัวจะไม่พอนะ4ก็กลัวจะเหลือนะครับผม ใส่ตามตัวเลขเลยนะมีถ้วยตวงนี่จะง่ายนะครับ นี่ เนื้อสัก หย่อมหนึ่ง พอให้ดูว่าใส่จริงๆดีแม็กเม็ดของเขาใหญ่อยู่แล้วเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ จริงๆถ้าเป็น41นะ ก็เทแลกเกอร์ใส่กากันนะครับผม อาจจะเหลือนิดนึงนะครับ แต่ถ้า3นี่ฉันก็กลัวจะไม่พอ ปึ๊บ ใส่เคลือบแลกเกอร์กันครับผม ก็จะมาเช็ดผ้าเหนียวตรงรอยต่อนิดนึงนะครับผมนะ นิดเดียวนะครับไม่เยอะนะ แต่ถ้าเรามั่นใจเราใส่ได้เลยนะเราไม่ต้องเช็ดก็ได้นะครับผม มันไม่มีละอองอะไรเลยนะฮะนิดหน่อยนะ นี้สามารถกดได้เลยกระซวก <laughs> เดี๋ยวขอใส่หน้ากากก่อนเอาหน้ากากไปไหนเมื่อกี้
อืม
โอ้หลงหน้าหลงหลังเลยบ้าน การเพิ่มจากเคลือบแค่2เที่ยวนะครับผมนะในการเคลือบนะ มาดูวิธีการไล่รอยต่อนะครับผม นะ เที่ยวแรกช่างเพิกจะเคลือบไม่ถึงนะฮะ พอเที่ยวสองช่างเพิกมันจะเคลือบเลยนะครับไปใช้ทินเนอร์ไล่ปัดรอยต่อนะครับผม โอเคครับ เคลือบแลคเกอร์เที่ยวที่สองกันครับ เดี๋ยวปัดทินเนอร์กันนะ เดี๋ยวมารับชมช่างเพิกปัดทินเนอร์รอยต่อนะ ก็จบเรียบร้อยไปครับผมในการขั้นตอนการปัดทินเนอร์รอยต่อนะของช่างเพิกนะเห็นไหมมันก็จะกลมกลืนแบบนี้ ในส่วนของการขัดยานะครับ เราสามารถใช้ยางเงาเนี่ยขัดได้เลยนะ เพราะมันกลมกลืนอยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเอาอย่างลองถ่ายให้เพื่อนได้รับชม นะครับ ก็ฝากอู่เล็กๆด้วยนะครับอู่สีเสือเพิกการช่างนะคลองแสนขันอุตรดิตถ์ครับผมพร้อมพ่นสีรถยนต์นะเบรกคลัตช์ช่วงล่างงาน service เล็กๆน้อยๆนะครับเอก็ได้ นะครับไฟ อาจจะไม่เป็นนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ